ครับสวัสดีครับ อันนี้จะมาดู <coughs> วิธีการเปิด ตัวฝาครอบถ่านของ Taylor นะครับ ที่มันแน่นมากๆนะครับ ผมใช้ตัวนี้ ตัวที่ใช้สำหรับ ใส่สายกีตาร์เนาะ ตัวนี้นึกออกไหม <coughs> คือสายกีตาร์เนี่ย เวลาเราลองตัวนี้ ชุบมาดูกัน ก็ กดไปตรงนี้เลยนะ กด ถ้ามันมือกดนิ้วกดมันจะไม่มีแรง นี่ครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา ใช่ โอเค ออกมาแล้ว ต้องใช้ถ่านดูราเซลด้วยนะ ถ้าถ่าน ยี่ห้ออื่นมันจะใหญ่ ไซส์มันจะใหญ่กว่าตัวรางถ่าน ใส่เข้าไป นะครับ โอเค